นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมไปย้อนรอยอดีตความเป็นมาของกบฏอ้ายสาเกียรติโง้งในยุคที่สยามครอบครองดินแดนจำปาสักในอดีต เหตุการณ์เรื่องราวก็มีหลายแง่หลายมุมครับ ทั้งในด้านของฝากฝั่งสยามแล้วก็ฝากฝั่งทางลาว การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เฮากะเฮ็ดใจให้เป็นกลาง วางตนโดยอุเบกขาไว้ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาทั้งสองกำสองฝ่ายไทยลาว ที่เกิดได้ไงหลัง ก็ล้วนแล้วแต่บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ยุคนั้นสมัยนั้นทั้งสิ้น เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้และก็ตกทอดมาสู่ลูกหลานจนถึงไทยเฮา ก็แฝงไปด้วยทั้งความจริงความเท็จ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกะ ให้ฮอดบังโอบังขัน โดยการปล่อยว่าง โอเนาะโอ้ยเนาะไปนะครับ มาครับพี่น้องเฮามาไปแกะร่องรอยความเป็นมาของเรื่องนี้นำกันว่ามีความเป็นมาจังใด เมื่อเดือนสี่แรมสิบเอ็ดค่ำในปีเถาะเอกศกได้มีหนังสือหรือว่าสุภอักษรจากเจ้านครจำปาสักหรือว่าเจ้ามาน้อยส่งมายังทางกรุงเทพว่าได้มีไอสาเกียรติงงคนหนึ่งตั้งโตเป็นผู้วิเศษขึ้นในกลุ่มพวกคาเมืองสารวัน เมืองคำท่องเมืองอัตตปือข้างฝั่งตะเวนตกของแม่น้ำโขง สาเกียรติงงผู้นี้ได้เกลี้ยกล่อมพวกคาเข้าไปเป็นสมัครพรรคพวกได้ประมาณ แปดพัน คน แล้วได้ยกกองกำลังมาตั้งอยู่บริเวณทงหน้าหวาซึ่งอยู่ห่างจากเมืองจำปาสักใส่เวลาเดินทางประมาณสามคืน ในวันอาทิตย์เดือนสามขึ้นแปดค่ำ เจ้านครจำปาสักได้ให้ท้าวเพีย คุ้มไพร่พลยกกำลังข้ามไปตั้งรับอยู่ที่บ้านพระโพ จากนั้นก็ได้เกิดการสู้รบกับกลุ่มพวกอ้ายสาเกียรติโง้ง แต่ว่าทางเมืองนครจำปาสักสู้บ่ได้ จึงได้ถอยทัพข้ามแม่น้ำโขงกลับมาตั้งหลักอยู่ทางฝั่งด้านตะเวนออก พอเดือนสามขึ้นเก้าค่ำอ้ายสาเกียรติโง้งก็ยกกองกำลังเข้ามาตั้งถึงฝั่งแม่น้ำโขง เจ้านครจำปาสักแต่งให้เจ้าสุวรรณสารเพียเมืองกลางเพียมือหนาเพียชัยภาคคุ้มไพพ้นพันเศษให้ไปตั้งค่ายรับข้าศึกที่ฝั่งแม่น้ำโขง พร้อมกับออกลาดตระเวนทั้งทางบกและก็ทางเรือ แต่ไอ้สาเกียรติโง้งก็ยกกองกำลังข้ามแม่น้ำมาได้ แล้วก็ได้เข้าตีเมืองนครจำปาสัก พวกท้าวเพียที่รักษาเมืองสู้บ่ได้ จังได้เสียเมืองนครจำปาสักให้แก่ไอ้สาเกียรติโง้ง เมื่อเดือนสามขึ้นสิบสองค่ำ เจ้านครจำปาสักกับพวกท้าวเพียราษฎร ได้พากันอพยพหลบหนีมาตั้งอยู่ที่บ้านเจียมแขวงเมืองอุบล เมื่อความได้ทราบถึงฝ่ายกรุงเทพ จึงได้โปรดสารตาให้เจ้าพญานครราชสีมายกทัพมาจากเมืองนครราชสีมา แล้วก็ให้เจ้าอนุวงศ์เจ้านครเวียงจันทน์ ยกทัพจากเมืองเวียงจันทน์มาอีกทางหนึ่ง เพื่อซอยกันรบปราบปรามพวกไอ้สาเกียรติโง้ง กองทัพเจ้าราชบุตรโยจากเมืองเวียงจันทน์จับโตไอ้สาเกียรติโง้งได้ แล้วก็ในเทื่อนั้นได้มีการจับครอบครัวพวกคา ที่เป็นพรรคพวกของไอ้สาเกียรติโง้งได้เป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งเข้ามายังทางกรุงเทพทางกรุงเทพได้มีรับสั่งให้นำโตของไอ้สาเกียรติโง้งไปจองจำขังไว้ในคุก ส่วนพวกข้าที่เป็นพรรคพวกให้นำไปเป็นตะพุ่นหญ้าสร้างก็คือสิแม่นคนเลี้ยงสร้างหรือว่าพวกหาหญ้าให้สร้างนั่นแหละครับ ไปตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บางบอน ส่วนทางเมืองนครจำปาสักนั่นทรงพระราชดำริเห็นว่าพวกเจ้าเมืองนครจำปาสักมีความอ่อนแอ ถ้าให้กลับมาปกครองบ้านปกครองเมืองอีกก็สิรักษาบ้านเมืองไว้บ่ได้ เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์จึงได้ทูลขอให้เจ้าราชบุตรโยซึ่งเป็นลูกชายขึ้นเป็นเจ้านครจำปาสักพร้อมกันนั้นเจ้าอนุวงศ์กะขันอาสารับเป็นกำลังป้องกันสิบ่ให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อีก ก็จังได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งเจ้าราชบุตรโยให้เป็นเจ้านครจำปาสัก สำหรับการตั้งเจ้าราชบุตรโยบุตรของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์เป็นเจ้านครจำปาสักนั้นมีคำเล่าสืบต่อกันมาว่า พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ครั้งเพิ่นยังเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เพิ่นได้ทรงรับธุระจัดการเพชรทูลให้เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์สมประสงค์ว่าซั่นแต่ขณะนั้นเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีบ่ได้เห็นชอบนำ ขั้นเมื่อได้มีรับสั่งให้ตั้งเจ้าราชบุตรโยเป็นเจ้านครจำปาสัก เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีก็ได้มีรับสั่งขึ้นในท้องพระโรงว่าอยากสิหูนักเด้ว่าไผเป็นผู้จัดแจงเพชรทูลให้เจ้าราชบุตรเวียงจันทน์ไปเป็นเจ้าเมืองจำปาสัก ลำพังเพียงพอผู้เดียวซึ่งหมายถึงเจ้าอนุวงศ์ก็มีอำนาจอยู่ข้างไฟเหนือมากพออยู่แล้วยังสิเพิ่มเติมให้ลูกไปมีอำนาจโอบลงมาข้างฝ่ายตะวันออกอีกด้านหนึ่ง ต่อไปเห็นสิได้รับความเดือดร้อนในเรื่องนี้เป็นแท้ เมื่อเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีรับสั่งจังสั่น กรมเจษฎาบดินทร์หรือว่าพระนางเก่าเจ้าอยู่หัวในเวลาต่อมา ก็ทรงได้ยินแต่ทรงนิ่งอยู่บ่ได้รับสั่งโต้เถียงแต่ประการใด ต่อมาเมื่อเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์กับเจ้านครจำปาสักอยู่ได้เป็นกบฏขึ้น ในต้นรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวจังได้ทรงโทมนัสเสียใจที่เหตุการณ์มาเป็นจริงดังคำของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีได้ทำนายไว้ ในการครั้งนั้นแม้ว่าสิบ่มีหลักฐานหรือว่าคำอธิบาย ว่าเป็นหยังพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยจังทรงตั้งและก็เหตุใดกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์จังทรงสนับสนุนความประสงค์ของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ ก็ได้มีผู้ค้นพบค้นพ้อจดหมายเหตุต่างประเทศอยู่สองแห่งที่พ่อสนับสนุนถึงสาเหตุที่ทั้งสองพระองค์ได้สนับสนุนให้ตามที่เจ้าอนุวงศ์ขอนั่นก็คือจดหมายเหตุของราชทูตพม่าที่มาถึงเมืองยวนเมื่อปีมาแม่เบญจศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กับสำเนาอักษรสารผู้สำเร็จราชการอินเดียของอังกฤษมีมาถวายพระเจ้าเวียดนามมิ่นม่าง ซึ่งพ่อสิสรุปใจความจากจดหมายเหตุได้ว่าย้วนตั้งใจมุ่งหมายสิเอาเมืองเขมรละกะเมืองลาวมาไว้ในอำนาจ ย้วนได้ถามว่าที่พม่าสิมาขอเป็นมิตรไมตรีกับย้วนสิเกิดประโยชน์อันใดด้วยทั้งสองประเทศก็อยู่ห่างไกลกัน ทูตพม่าได้ตอบว่าแผ่นดินย้วนกับแผ่นดินพม่าอาจสิไปมาค้าขายติดต่อถึงกันได้บ่ห่างไกลเพราะยอดแม่น้ำโขงอยู่ในแดนพม่าแล้วกะถ้าเฮ็ดทางบกจากแดนพม่าไปเมืองตังเกียก็สิไปมาถึงกันได้อีกทางหนึ่งสิมีความลำบากแน่ตั้งแต่ต้องพันดินแดนเมืองเวียงจันทน์ซึ่งยังเป็นมิตรไมตรีชอบพ่ออยู่กับเมืองไทย ถ้าคิดอ่านเป็นมิตรไมตรีกับทางเมืองเวียงจันทน์ได้เสียแล้วพม่ากับย้วนก็สิไปมาค้าขายได้โดยสะดวก ความตามจดหมายเหตุนี้จังเหตุให้ไทยมีความรู้สึกว่าย้วนคิดที่สิขยายอาณาจักรเข้ามาทางหัวเมืองริมแม่น้ำโขงเริ่มมีมาตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่สองบ่แม่นเพิ่งสิมีในช่วงรัชกาลที่สาม ด้วยเหตุนี้เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์ เป็นผู้มีความสนิทชิดเชื้อกับไทยมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นคนแข็งแรงแล้วก็มีอำนาจรักษาการทางชายแดนพระราชอาณาจักรที่ต่อกับเขตย้วน เมื่อเมืองนครจำปาสักได้เสียแก่พวกข้ากบฏข้าวนี้ทางกรุงเทพมีความเห็นเป็นอย่างเดียวกันว่าถ้าบ่ไปจัดการรักษาเมืองนครจำปาสักไว้ให้มั่นคงย้วนสิขยายอำนาจเข้ามาครอบครองถึงเมืองนครจำปาสักเป็นแน่แท้ ส่วนความคิดเห็นที่ต่างกันก็มีแต่เพียงว่าเมืองนครจำปาสักอยู่ห่างไกล ฝ่ายเจ้าฟ้ากรมพิทักษ์มนตรีทรงเห็นว่าควรให้เมืองนครราชสีมาปกครองออกไปจนถึงเมืองนครจำปาสักแต่ฝ่ายกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงมีพระดำริเห็นว่าให้พวกเวียงจันทน์ลงมาปกครองเป็นการสะดวกกว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยพระองค์กะ ไว้ว่างพระราชหฤทัยในเจ้าอนุวงศ์ โดยเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงต่อกรุงเทพตลอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจึงได้ทรงตั้งเจ้าราชบุตรโยไปเป็นเจ้านครเมืองจำปาสัก อันนี้คือสาเหตุที่ยกให้เจ้าโยผู้เป็นบุตรของเจ้าอนุวงศ์ได้ครองเมืองจำปาสัก สำหรับประวัติความเป็นมาของพวกลาวเทิงหรือคานั่นแยกออกเป็นเผ่าต่างๆได้ราวสี่สิบเผ่า ส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ตามป่าเขาทางลาวใต้แล้วก็ในที่ราบสูง ในสมัยหนึ่งนั้นคาเผ่าเดียวเคยมีจำนวนคนถึง สามแสน คนแต่ได้ถูกลดลงจนเหลือเพียงบ่กี่พันเพราะการสังหารหมู่ของพวกคนไทย จากอดีตลาวเทิงก็ยังมีเรื่องเล่าให้รำลึกนึกถึงทงหน้าที่น่องไปด้วยเลือดแม่น้ำลำธารที่อุดตันและก็หุบเขาที่กองท่วมท้นไปด้วยซากศพพวกที่รอดพ้นจากการสังหารหมู่มาได้ก็ถูกพวกคนไทยกวาดต้อนไปเป็นข้าทาสหรือขายให้แก่พวกลาวลุ่มไว้ใช้แรงงานจังเป็นที่มาของน้ำที่ถูกเอิ้นว่าคาหรือที่เฮาเคยได้ยินว่าขี้ข้ามาใส่นั่นล่ะครับ ในประวัติศาสตร์ของไทยนั้นมีการเล่าหรือว่าเว้าถึงชนชาวคาหรือลาวเทิงไว้น้อยมากโดยเฉพาะในเอกสารของส่วนกลางซึ่งบ่ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มคนพวกนี้จักเท่าใดสิได้ยินหรือว่าผ่านหูผ่านตาบ้างก็ในกรณีปฐมบทของศึกเจ้าอนุวงศ์ที่ใบบุญได้เว้าให้พี่น้องฟังตอนต้นนั่นแหละครับ แต่ก่อนแต่เดิมนั่นจำปาสักเป็นถิ่นฐานของชาวคาละแดชนชาติในตระกูลภาษาชวามาลายูและก็เป็นพลเมืองจามสาขาหนึ่ง จึงได้ชื่อว่านครจามปา ภายหลังตกอยู่ใต้อำนาจของเขมร เมื่อเขมรเสื่อมอำนาจลงชาวละแดกะปกครองกันเอง แต่ต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าเวียงจันทน์และกะเจ้าอยุธยา และภายหลังเจ้าจากลาวจึงได้แผ่อิทธิพลเข้ามาเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ราชวงศ์ลาวที่หมดอำนาจในเวียงจันทน์ได้ลี้ภัยมาอยู่จำปาสักจนในที่สุดคาละแดก็กลายเป็นข่าที่ถูกปกครองโดยเจ้าเสือลาวไป พอมาถึงรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ได้ยกทัพมาตีนครจำปาสักไปเป็นประเทศราช โดยมีกำลังสำคัญเป็นข่าจากเมืองสุรินทร์ เหตุให้อำนาจของราชสำนักจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาขึ้นมามีอำนาจโดยตรงในจำปาสัก ล่วงมายุครัตนโกสินทร์ก็ได้มีคำสั่งจากส่วนกลางไปยังเจ้าผู้ปกครองคา ให้เอิ้นเก็บส่วยและก็เร่งรัดให้มีการซักเลขค่าไผ่ค่าส่วยอย่างหนักหนาจนชาวคาทนบ่ไหวได้ลุกฮือขึ้นต่อต้านการขูดรีดในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสี่ นำโดยเสี่ยงแก้วซึ่งอาศัยพุทธคุณสั่งศรัทธาจากชาวบ้านรวบรวมกำลังพล แล้วเข้าไปยึดอำนาจปกครองจำปาสักขึ้นจากเจ้าลาวเจ้าชัยกุมารผู้ปกครองจำปาสักได้หนีออกจากเมืองด้วยความชราภาพจังที่วงกตลงกลางทางชาวคาจึงได้ยึดจำปาสักเอาไว้ได้ แต่ฝ่ายไทยบ่ยอมรับการปกครองชาวคาโดยชาวคาจึงได้ใส่กำลังไทยลาวเข้าปราบปรามกลุ่มชาวคาลงและผลของการก่อกบฏกะเฮ็ดให้การขูดรีดของชาวคาหนักมือยิ่งขึ้น เจ้าพญานครราชสีมาทองอินสมัยที่ยังเป็นพระพรหมยกบัตรคือหนึ่งในกองกำลังปราบปรามคาในคราวนั้นแต่กว่าสิยกทัพไปถึงกะพบพ้อว่ากลุ่มอาญาซีทั้งเมืองอุบล ได้ทำการปราบปรามกบฏเสี่ยงแก้วลงได้เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเที่ยวเสียเวลาพ่อกองทัพเมืองนครราชสีมายกมาถึงก็พากันไปเมืองจำปาสักยกไปตีพวกคาชาติกระเสงสว่างจะไล่ละแดซึ่งตั้งอยู่ฝั่งโขงตะเวนออกจับได้มาเป็นจำนวนมาก จึงได้มีไพ่คาและกะประเพณีตีคามาตั้งแต่บัดนั้น แต่หากไปเบิ่งหรือว่าศึกษาพื้นเวียงหรือพงศาวดารเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเอกสารบันทึกจากฝากฟังลาวประกอบก็ยิ่งเฮ็ดให้เห็นถึงปัญหาคอร์รัปชันและก็การกดขี่ข่มเหงประชาชน แต่กลับได้ดิบได้ดีในระบบศักดินาของกรุงเทพดังที่มีบันทึกกล่าวไว้ว่า หลวงยกกระบัดเมืองนครราชสีมาขออนุญาตราชสำนักสยามเพื่อปราบไล่พวกคาอยู่ดอนโขงบันดาลบัดได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วหลวงยกกระบัดก็ได้ออกมาขูดรีดชาวบ้านชาวเมืองยกทัพไปโจมตีชาวพื้นเมืองผู้คนล้มเสียหายตายเสียจากเป็นจำนวนมาก พญาไก่เจ้าเมืองผู้ขันบ่ยอมอ่อนคอหรือว่าอ่อนน้อมต่อเมืองนครราชสีมาจึงได้ฮ้องมายังสำนักสยามราชสำนักสยามก็ได้ส่งคุณมหาอมาตย์ขึ้นไปไต่สวนท่วนคว่ำแต่บ่พอกับหลวงยกกระบัดเมืองนครราชสีมาได้รับแต่ความเพชรทูลแล้วก็ฮับเอาสินบนคุณมหาอมาตย์ก็เดินทางกลับมารายงานต่อราชสำนัก พญาไก่ก็ได้ฮ้องไปทางสยามอีกคุณมหาอมาตย์ก็ได้เดินทางกลับมาอีก หลวงยกกระบัดเพิ่นก็ได้จัดแต่งเครื่องบรรณาการข้าทาสข้าวนี้ได้ถวายทางราชสำนักนำต่อมาหลวงยกกระบัดได้รับแต่งตั้งให้เป็นพญาภพภักดีแล้วสัญญาว่าพ่อเจ้าเมืองนครราชสีมาถึงแก่กรรมสิให้พญาพรหมภักดีขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน พญาพรหมภักดีจังเป็นคนโปรดของราชสำนักสยามได้กดขี่ขูดรีดชาวเมืองหลายขึ้นกล่าวได้ว่าการเข็นฆ่าขูดรีดชนพื้นเมืองบ่ได้เป็นสิ่งที่ส่วนกลางให้ความสนใจ เมื่อมีขอร้องเรียนมา ผู้ถูกร้องเรียนก็ให้สินบนและก็ให้เครื่องบรรณาการเป็นการตอบแทน เรื่องร้องเรียนทั้งหลายก็เป็นอันว่าตกไปฝ่ายผู้ถูกร้องเรียนกลับมีความดีความชอบจนภายหลังได้รับคำมั่นสัญญาว่าสิแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองโคราช การกดขี่ของไทยก็เฮ็ดให้ชาวคาร่วมโตขึ้นต่อต้านกันอีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปด โดยมีแกนนำเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าสา เอกสารไทยระบุว่าเป็นอลัชชีและก็เอิ้นพระรูปนี้ว่าอ้ายสาเกียรติโง้ง แต่บ่ได้กล่าวถึงสาเหตุที่เหตุให้ชาวคาต้องออกมาต่อต้านการปกครองของฝ่ายไทยแต่ประการใดยกให้เป็นเรื่องของพระภิกษุซัวและกับประชาชนคนโง่ที่ถูกหลอกว่าลุจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีฉลูนพศกมีพระภิกษุอลัชชีรูปหนึ่งชื่อสาอยู่บ้านหลุบเล่าเตาปูนแขวงเมืองสารบุรีเดินธุดงค์มาหยุดพักอาศัยอยู่ที่เขาเกียรติงงฝั่งโขงตะเวนออกซึ่งเป็นแขวงเมืองจำปาสักแต่ก่อนอ้ายสาแสดงโตว่าเป็นคนมีวิชาฤทธานุภาพต่างๆเป็นต้นว่าเอาแว่นแก้วมาส่องกับแดดให้ติดเชื้อเป็นไฟลุกขึ้นแล้วอวดโตว่าเอิ้นไฟฟ้าได้สามารถที่สิเอิ้นให้ไฟนั้น มาเผาบ้านเผาเมืองเผามนุษย์แล้วก็เดรัจฉานให้ไหม้มอดวินาศชิบหายไปทั้งโลกก็ได้ กลุ่มคนเหล่านั้นซึ่งมีพวกข้าเป็นต้นด้วยความเขารู้เท่าบ่ถึงการบ่ทันเล่ห์กลของอ้ายสาคันเห็นอ้ายสาแสดงวิชาจังสั่นก็เห็นเป็นอัศจรรย์ต่างมีความกลัวเกรงกับพากันยินดีนิยมชื่นชมนับถือขอเข้าเป็นพวกของอ้ายสาเกียรติงงเป็นอันมาก การเคลื่อนไหวของภิกษุสากะใส่ไสยศาสตร์และกะพินิหารตามธรรมเนียมของยุคสมัยโดยเฉพาะก็ต้องอาศัยอิทธิพลของพระพุทธศาสนา กำลังพลของภิกษุสามากพอที่สิยึดนครจำปาสักได้ฝ่ายเจ้านครจำปาสักได้แต่หนีและก็มาถึงการพิลาไลยที่กรุงเทพ ส่วนเจ้าพญานครราชสีมาทองอินพงศาวดารฝ่ายไทยว่าขณะที่กำลังเกิดเหตุวุ่นวายในจำปาสักเจ้าพญานครราชสีมากำลังเที่ยวกำจัดตีพวกคาเสม็ดกัญชาคาปะไรนบปะไรตางอยู่แขวงเมืองโขง ฝ่ายไทยกับลาวได้ร่วมกันตีกองกำลังของพระภิกษุสาให้แตกพ่ายจากนครจำปาสักไปได้ โดยผู้ที่ปราบภิกษุสาได้เด็ดขาดก็คือเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ ของเจ้าราชบุตรโยบุตรเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์จับโตไอสาเกียรติงงได้แล้วก็ส่งมายังกรุงเทพ เรื่องเล่าของฝ่ายไทยบ่ได้มีการไล่เลี่ยงต่อไปว่าการก่อกบฏของภิกษุสานั้นเป็นมาจังใดมีผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่หรือบ่ขณะที่ทางหนังสือฝ่ายพื้นเวียงได้เว้าว่า ได้มีการสอบสวน เจ้าหัวสาก็รับสารภาพว่าพญาพรหมภักดีเป็นผู้ยุแย่แต่พญาพรหมภักดีเพิ่นกะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เหตุดังกล่าวจังเฮ็ดให้ทั้งสองนี่ขัดแย้งกันหลายกว่าเก่าการสอบสวนแม้ว่าพญาพรหมภักดีสิมีความผิดแต่ก็ทรงเห็นว่ามีคุณต่อแผ่นดินก็เลยยกความผิดให้ ก็แปลว่าเจ้าพญานครราชสีมาหรือหรือพญาพรหมภักดีขณะนั้นถือเป็นผู้หนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดในการกบฏกับพระภิกษุสานั่นเอง แต่พญาพรหมภักดีบ่ได้รับโทษใดๆสุดท้ายกลับได้รับยกย่องให้เป็นเจ้าพญานครราชสีมา แล้วก็ยังต้องการแข่งอิทธิพลกับฝ่ายเจ้าอนุวงศ์โดยยุแย่ว่าการให้เจ้าราชบุตรของเมืองจำปาสักสิเฮ็ดให้ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์นี่มีอำนาจมากเกินไปควรให้มีการซักเลขชาวลาวไว้ก่อนเพื่อป้องกันบ่ให้ชาวลาวในภาคอีสานกลับไปเข้ากับฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ พญาพรหมภักดีเห็นว่าพญาอนุรุทธาธิราชหรือว่าเจ้าอนุวงศ์สิมีอำนาจขึ้นสู่มือพวกลาวก็สิกลับไปวังเวียงหมดทางแก้ก็คือสักเลขพวกลาวไว้ก่อน ทางราชสำนักสยามกะเห็นดีเห็นงามนำจึงได้สั่งโปรดให้หมื่นภักดีหมื่นพิทักษ์ไปเป็นแม่ทัพของสักเลขพวกลาวอยู่เมืองกาฬสินธุ์เมืองละครเมืองเขมราชเมืองบางมุกอุบล นอกจากนี้เอกสารพื้นเวียงก็ยังได้กล่าวถึงพฤติกรรมของเจ้าพญานครราชสีมาหรืออดีตพญาพรหมภักดีต่อไปว่าเจ้าเมืองนครราชสีมาได้ถึงแก่อสัญกรรมพญาพรหมภักดีได้รับโปรดเกล้าให้เพิ่นขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทน ได้เฮ็ดความเดือดร้อนให้กับชาวลาวและกะชาวคาขึ้นสู่มือพระอนุรุทธาธิราชหรือว่าเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทน์เลยได้ยกทัพมาเพื่อจับนายกองสักเลขที่กดขี่ราษฎรฆ่าเสีย แล้วคิดสิล้มอำนาจของพญาพรหมภักดีนำก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าพญานครราชสีมานั้นมีพฤติกรรมกดขี่ชาวบ้านอย่างรุนแรงตั้งแต่เป็นยกกระบัด และก็ยังถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดประเพณีตีคา และก็ยิ่งมีอำนาจมากก็ยิ่งแสดงความทารุณหนักมือขึ้น เหตุให้เจ้าอนุวงศ์ต้องยกทัพลงมาปราบ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ต่างไปจากพงศาวดารฝั่งไทยอย่างสิ้นเชิงล่ะครับจากที่กล่าวมาก็เห็นได้ว่าทางกรุงเทพบ่ได้สนใจความเป็นอยู่ของชาวคาเท่าใดนัก นอกจากสิเห็นเป็นเพียงแหล่งรายได้และก็ทรัพย์สินจังปล่อยให้มีการกดขี่ชาวคาอย่างรุนแรง นำไปสู่การก่อกบฏในระยะเวลาห่างกันบ่โดนและการปราบปรามนั่นก็น่าสิรุนแรงจนเหตุให้กำลังของชาวคาอ่อนแห้งลงแล้วก็ได้กระจัดกระจายแตกกลุ่มแตกก้อนยากที่สิร่วมตัวกันได้ ชาวคาที่บ่ยอมก็ตกเป็นไพร่ซวยหรือเป็นผู้ถูกล่าไปเป็นทาสต้องหลบลี้หนีไปอยู่ตามป่าตามเขา เรื่องเล่าการต่อสู้ของพวกเขาก็จังเป็นแต่เพียงเรื่องเล่าล่อง ที่บ่ได้ถูกบันทึกไว้ สำหรับผู้กระทำ อันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาในอดีตที่เกี่ยวกับกบฏอ้ายสาเกียรติโง้งที่สัมพันธ์กันกับความเป็นอยู่ของคนในอดีตใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่า ทั้งข้อมูลฝ่ายไทยและกับฝ่ายเวียงฟังแล้วก็ได้แต่ปงครับพี่น้องเหตุบ้านการเมืองต่างยุคต่างสมัยบริบททางสังคมก็ย่อมต่างเฮาก็ฮู้ไว้ศึกษาไว้เพื่อถอดบทเรียนเรื่องของอำนาจ บ่เข้าไผออกไผ เจ้าซิ่งข่อยข่อยซิ่งเจ้าวัฏจักรวัฏวนอลหม่านของสัตว์โลก บ่มีผิดบ่มีถูกผู้มีกำลังก็ได้ปกครอง ผู้อ่อนแอก็ถูกปกครองผู้มีปัญญา จังอยู่ในสภาวะการได้อย่างเป็นสุข หยิบยกมาบอกมาเล่า มาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาครับฝากพี่น้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจครับในการบันทึกเรื่องเล่าความเป็นมาของบ้านของเมืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ